เอาละห่างหายกันไปนานในที่สุดผมก็กลับมาสักที วันนี้มาพร้อมกับเกม Our meat urinal เอ่อ teacher the GAME อะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวทิ้งชื่อไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับคุณดูพอดีว่าผมก็อ่านชื่อเกมไม่ออกนะ ต้องขออภัยด้วยอ่านผิดขออภัย น่าจะอ่านผิดแน่นอนอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ละวันนี้เราก็จะมาแนะนำเกมกันนะครับคนดู อื้อหือคิดถึงกันใช่ไหมล่ะคิดถึงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะไม่ได้พูดคำนี้นานเลยทำช่องก่อนจะกลับมาโอ้โห เอาละอย่างแรกที่ผมจะพูดถึงในเกมก็คือเนื้อเรื่องนะครับ เนื้อเรื่องอย่างแรกก็จะเป็นเนื้อเรื่องในรั้วโรงเรียนระหว่างครูกับนักเรียนนะครับคนดูก็เป็นเอ่อการเล่นเกมเล็กๆน้อยๆ ในรั้วโรงเรียนสำหรับแบบทุกคนทุกคนที่เอ่อในชีวิตจริงคงไม่มีหรอก แล้วการผจญภัยก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะครับ คนดูโอเค จบ part ที่หนึ่งเนื้อเรื่องจบแค่นี้แหละ <laughs> จริงๆมีเนื้อเรื่องแตกแยกย่อยไปประมาณสี่ประเภทนะครับ คนดูใครที่ต้องการก็ลองไปหาโหลดเอาดูนะ เออใน Google เลย ผมจะไม่ทิ้งลิงก์โหลดนะครับคนดูพอดีว่าผมก็ไม่มีเหมือนกัน โหลดไว้นานมากแล้วมันมีในมือถือนะครับ ลองไปหาโหลดดู ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าในเว็บไหนเหมือนกัน แต่ถ้าผมโหลดได้แสดงว่าทุกคนก็ต้องโหลดได้นะครับคุณดู เออ อย่างที่สองที่เราจะมาพูดถึงก็คือเรื่องฉากนะครับ เรื่องฉากทำมาก็ค่อนข้างดีนะครับ คนดู ก็สำหรับผมก็ถือว่าดีเลย อย่างเช่นภาพนี้ แล้วก็ฉากนี้ ฉากที่ทุกๆคนเห็นก็คือจะเป็นฉากที่สามารถเล่นได้ตามปกติ ถ้าทำตามเนื้อเรื่องได้เลยนะ แต่ว่าแต่ละฉากก็ต้องทำตามเนื้อเรื่องแต่ละ เอาล่ะเรามาพูดอย่างที่สามกันบ้าง อย่างที่สามก็คือ gameplay นะครับ คนดู gameplay เกมนี้ก็ถือว่าไม่น่าเบื่อนะครับ พอดีว่าเกมมันมีอะไรให้ทำตลอดเวลา ก็มีภารกิจให้เราทำตลอดเวลา อ่าภารกิจมันก็จะมีหลาย ๆ แบบด้วย ภารกิจจะมี ฉากจบทั้งหมด สี่ แบบ ก็คือจะมีภารกิจทั้งหมด สี่ แบบนะครับคนดู ก็ลองมาหาเล่นกันดูนะ อย่างที่สี่ก็คือข้อดีของเกมนี้นะครับ หนึ่งเลยเราก็ต้องยอมรับก่อนว่าเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะครับ คุณภาพตัวละครก็อาจจะสู้เกมคุณภาพใหม่ ๆ ไม่ค่อยได้ แต่ว่าถ้าจะให้พูดถึงเปรียบเทียบกับเกมสมัยนี้นะ ผมมองว่ามันไม่น่าเบื่อสักเท่าไหร่ ผมก็มองว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างน่าสนใจ มีฉากที่ดีกว่าเกมณปัจจุบันหลาย ๆ เกมนะ เกมหลาย ๆ เกมเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้มันค่อนข้างใช้ เอ ไอ เยอะไปหน่อย ผมก็เลยรู้สึกว่าภาพเกมมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยถูกใจผมสักเท่าไหร่เขียนนะนี่ถือว่าเป็นข้อดีนะครับคนดู แล้วข้อดีที่ผมพูดไปข้างต้นก็คือเกมมันค่อนข้างไม่ได้น่าเบื่อขนาดนั้น มีให้ทำตลอดเวลา ก็เราสามารถแบบเล่นได้ ไม่รู้ว่าจะจบฉากไหนอะไรได้บ้าง เพราะว่ามันมีฉากเยอะเยอะมากนะครับคนดูนะแอบแล้วก็การทำตัวละครเนี่ยถือว่า very good เลยนะครับคนดู <laughs> ก็ถือว่าเป็นเกมแบบระดับ top เกมหนึ่งเลยนะเออให้เป็นเกม top tier ในมือถือนะเออใน พี ซี ก็มีหลายๆเกมใครอยากรู้อยากลองก็ฝากกดติดตามด้วยนะ มีหลายๆเกมผมจะกลับมาทำคลิปละพอดีว่าหายไปนาน ลืมลืมช่องนี้ไปเลย เอออีกช่องนึงก็บินไปแล้วครับ อืม เอาล่ะเราจะมาเข้าอย่างที่สี่อย่างสุดท้าย อี พี หน้าๆจะมีแบบสิบอย่างอะไรเงี้ยแต่ อี พี นี้ผมขอมีสี่อย่างไปก่อนนะครับคนดูพอดีว่าไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาพูดบ้างไม่ได้ทำคลิปนานแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคนดูนะเออคุณภาพคลิปอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่อาจจะแย่กว่าเดิมก็ได้ใครจะไปรู้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคนดูนะครับอย่างที่สี่ที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือ ข้อเสียนะครับคนดู เราก็ต้องยอมรับว่าเกมมีข้อดีข้อเสียก่อนนะเราถึงจะเล่นเกมแบบสนุกแล้วก็สุดมันแต่สำหรับผมผมมั่นใจว่าการที่พวกคุณมาเล่นเกมเนี่ยพวกคุณไม่ได้มาสนใจข้อดีหรือข้อเสียอะไรทั้งนั้นหรอกครับผมแค่มั่นใจว่าทุกคนแค่ต้องการที่จะมาหาเอ่อการระบายอารมณ์ต่างๆที่ทุกคนต้องการนะครับคนดู ข้อเสียในเกมเนี่ยก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะครับคนดูแล้วก็สำหรับผมนะผมว่ามันหาโหลดยากนิดนึงนะคนดูนะถ้าใครอยากจะลองไปหาโหลดก็ต้องไปหาโหลดแบบเว็บที่มันแบบมีจริงๆนะครับคนดูแล้วเว็บส่วนมากอะไม่ค่อยมีจริงๆหรอกโหลดยากจัดๆเลยครับเกมนี้ถ้าจะให้ผมสอนโหลดมันก็คงจะจริงๆนะผมลืมไปแล้ววิธีโหลดเกมเนี่ยแต่มันน่าจะโหลดได้แหละเดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อเว็บเอาไว้ให้คนดูด้วยนะเว็บที่ผมใช้โหลดส่วนวิธีเข้าเว็บวิธีโหลดนั้นมันก็ไม่ยากทุกคนก็ลองไปศึกษาเอาเองดูนะครับคนดูพอดีว่าการที่ผมมาพูดเนี่ยเว็บเขาอาจจะเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่พูดไม่สอนไม่อะไรก็ตามนะเว็บเขาเป็นเว็บที่แบบค่อนข้างที่จะเอ่อกักตัวนะครับคนดูถ้าเขาเผยแพร่อะไรมากมายมันก็ไม่ได้นะเป็นเว็บต่างชาตินะครับคนดูนะก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนแล้วก็กราบขออภัยทุกคนที่อาจจะช่วยไปได้มากแล้วก็อาจจะไม่ได้มีประโยชน์สำหรับคนดูมากอะไรขนาดนั้นแต่ผมก็เชื่อว่าถ้าเป็นทุกคนนะความเสียวที่ทุกคนต้องการนะผมมั่นใจว่าพวกคุณทำได้แน่นอนครับพวกคุณต้องโหลดมันให้ได้ไม่ว่าพวกคุณจะใช้วิธีไหนก็ตามนะผมรู้ผมมั่นใจว่าพวกคุณทำได้แน่วันนี้ผมก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะอืมอาจจะมีเกมใหม่ๆเกมดีๆเกมที่ดีกว่านี้มาก็ได้ใครจะรู้นะครับคนดูก็ฝากกดติดตามด้วยเป็นกำลังใจให้ผมได้เยอะมากส่วนใครที่คอมเมนต์ว่าลิงก์ลิงก์ลิงก์ไม่มีนะไปหาเอาเองนะจ๊ะเดี๋ยวจะทิ้งชื่อเว็บเอาไว้ให้บ๊ายบาย